Hello student, welcome to English with KruA. So today we are gonna learn the alphabet. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเอก็จะพาเด็กๆนะคะ มาฝึกอ่านภาษาอังกฤษ A ถึง Z ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านพร้อมกันเลยนะคะ Let's go. A ant มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E egg ไข่ F flower ดอกไม้ G goat แพะ H house บ้าน I ice cream ไอศกรีม J jelly เยลลี่ K king พระราชา L lion สิงโต M man ผู้ชาย N nurse นางพยาบาล O ox วัวตัวผู้ P pig หมู Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S snake งู T tiger เสือ U umbrella ร่ม V van รถตู้ W whale ปลาวาฬ X Xmas วันคริสต์มาส Y yo-yo ลูกดิ่ง Z zebra ม้าลาย จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ ก็อย่าลืมอ่านแล้วก็ทบทวนกันที่บ้านบ่อยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า See you next clip video บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ